กลับมาอีกครั้งครับกับการรีวิวนะครับ ไอ ซี พี Reward ดอท คอม ตัวใหม่นะครับใน อี พี ที่สี่นะครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราทำอะไรไปบ้างนะครับเรามีการสมัครสมาชิกนะครับเรามีการซื้อของเพื่อสะสมคะแนนให้กับสมาชิกนะครับมาถึงขั้นตอนต่อไปฮะเราจะทำการแลกของรางวัลให้กับสมาชิกนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับกลับมาที่หน้า interface หน้าร้านนี้นะครับวิธีการไปแลกของรางวัลก็ง่ายดายเหลือเกินนะครับเห็นกล่องของขวัญนี่ไหมฮะ นั่นแหละฮะคลิกเข้าไปเลยครับคลิก อ้าวนะครับทีนี้นะครับการแลกของรางวัลของสมาชิกเนี่ยนะครับจากความเดิมตอนที่แล้วที่มีการสมัครสมาชิกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราให้กรอกอยู่แค่สี่อย่างนะครับก็คือเลขบัตรสมาชิกชื่อนามสกุลเบอร์มือถือนั่นเองนะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับการแลกของรางวัลของสมาชิกเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกรอกรายละเอียดทั้งหมดให้ครบถ้วนนะครับมันจะมีเครื่องหมายกากบาทถูกบอกไว้เพื่อบอกว่า status เนี่ยได้ถูกทำการกรอกข้อมูลแล้วแต่ว่าสมาชิกของเรายังกรอกข้อมูลไม่ครบนะครับวิธีการก็คือเข้าไปที่ไอคอน แก้ไขข้อมูลนะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับในส่วนที่สมาชิกยังกรอกไม่ครบเนี่ยก็คือตัวรหัสไปรษณีย์นั่นเองนะครับเราก็กรอกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกรอกรหัสไปรษณีย์ลงไปนะครับ อ่าเมื่อทำการกรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ คลิกไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับแล้วก็ทำการ กด อัปเดตข้อมูล นะครับเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็นะครับหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็มาติ๊กนะครับว่าเราเก็บสำเนาบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการนะครับมีตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับว่าสำเนาบัตรประชาชนที่จะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการแลกของรางวัลของสมาชิกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเราก็แค่คลิกดูตัวอย่างสำเนานะครับตามนี้นะครับคลิก ครับก็สำหรับตัวสำเนาบัตรประชาชนนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับสำหรับการแลกของรางวัลซึ่งนะครับถ้าบัตรประชาชนของเกษตรกรเนี่ยนะครับหรือสมาชิกเนี่ยยังไม่หมดอายุนะครับเราก็จะมีการเก็บแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับพร้อมกับทำตามตัวอย่างนะครับที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนนะครับบัตรประชาชนหมดอายุก็จะต้องมีการอัปเดตนะครับตัวสำเนาบัตรประชาชนใหม่เข้ามาทุกครั้งที่มีการแลกของรางวัล นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไปสู่เมนูต่อไปคือการแลกของรางวัลนั่นเองครับ ปิดกากบาทที่ตรงนี้นะครับ อ่ากลับมาที่เมนูนี้ครับเพื่อทำการแลกของรางวัลครับ โอเคครับหลังจากที่มีการตรวจสอบข้อมูลของสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการแลกของรางวัลกันทันทีนะครับแต่ว่าของรางวัลที่มีนั้นนะครับเรามีอยู่สองประเภทด้วยกัน นะครับประเภทแรกก็คือเป็นสินค้าแบบนี้นะครับเป็นของรางวัลที่มีของนะครับหน้าตาแบบนี้โอ้โหมีมากมายหลายอย่างให้ท่านเลือกนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือส่วนลดเงินสดนั่นเอง นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะพูดถึงการแลกของรางวัลก่อนนะครับซึ่งของรางวัลนี้เนี่ยนะครับก็โอ้โหแลกง่ายนะครับสามารถแลกได้เนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยแลกได้หลายชิ้นด้วยกันนะครับตามคะแนนสะสมของท่านนะครับเดี๋ยวเราจะนะครับทำการคลิกแลกของรางวัลให้ท่านดูนะครับวันนี้นะครับสมาชิกอยากจะมาแลกไม้ตียุงนะครับ นี่นะครับเราก็คลิกขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็ระบุจำนวนไปเลยฮะว่าอยากได้กี่อันนะครับอันนี้ก็อยากได้ทั้งครอบครัว นะครับก็แลกไม้ตียุงซะห้าอันนะครับแล้วก็ ติ๊กถูก นอกจากนี้ครับ ไม่ใช่แค่แลกของรางวัลได้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะครับเรายังทำรายการเพิ่มได้อีกนะครับเมื่อกี้ไม้ตียุง สามอันห้าห้าอันไปแล้วนะครับอยากได้เสื้อเพิ่มอีกนะครับก็คลิกไปที่รายการที่เราต้องการอ่านี้อยากได้รายการเสื้อยืดแขนยาว นี่วันนี้อยากไปแจกทั้งครอบครัวเลยนะครับกดไปสิบตัว ก็ทำได้เช่นกันนะครับสบายๆนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วนะครับว่าโอเคของรางวัลเนี่ยไม้ตียุงห้าชิ้นใช้คะแนนเท่าใดนะครับเสื้อยืดคอกลมสิบตัวใช้คะแนนไปเท่าใดก็จะมีผลรวมอยู่ตรงนี้ให้ นะครับผลรวมตรงนี้แจ้งให้แล้วก็แจ้งจำนวนด้วยนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วว่าโอเคพึงพอใจและอยากแลกแค่นี้นะครับก็ทำไปก็ไปทำรายการต่อนะครับที่ทำรายการซื้อสินค้า คลิก นี่ครับก็จะมีหน้าสรุปรวมมาให้นะครับถามย้ำอีกทีหนึ่งว่า นะครับของรางวัลอันนี้จำนวนนะครับแล้วก็คะแนนถูกต้องไหมนะครับแต่นะครับที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือตัวสมาชิกเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกรับสินค้านะครับได้นะครับว่า หนึ่ง อยากจะไปรับที่หน้าร้านเองนะครับหรือสองนะครับอยากจะมารับทางไปรษณีย์คือให้เราส่งไปให้นั่นเองนะครับง่ายๆก็แค่แจ้งความจำนงโดยการ ติ๊กลงไปนะครับว่าอยากรับทางไปรษณีย์ติ๊กอ่านะครับทีนี้ก็ทั้งสองรายการก็จะถูกจัดส่งนะครับทางตามที่อยู่ที่ท่านแจ้งไว้นะครับในระบบก็จะส่งไปหาท่าน นะครับ นะครับสุดท้ายนะครับก็แค่ เมื่อ confirm แล้วก็ทำการคลิกไปที่ทำรายการซื้อสินค้าเพียงเท่านี้นะครับง่ายมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ back กลับไปที่เมนูอีกนิดนึงนะครับไปดู item ของรางวัลกันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งโอเคครับง่ายๆก็คือจะมีการบอกตัวที่เป็นชื่อของของรางวัลนะครับรวมไปถึงตัวคะแนนทีนี้เองเนี่ยนะครับ คะแนนสะสมเนี่ยที่สมาชิกมีเนี่ยมันไม่สามารถแลกได้ทุกชิ้นนะครับซึ่งเขาจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับเพราะว่าสินค้าบางประเภทนะครับเมื่อคะแนนสะสมไม่ถึงก็จะปรากฏเช่นนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวสีแดงพร้อมกับขีดคร่อมตรงกลางนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมาชิกมีความต้องมีความประสงค์ที่จะแลกของรางวัลชนิดนี้นะครับก็จำเป็นจะต้องสะสมคะแนนให้ถึงนะครับโดยการซื้อสินค้านั่นเองนะครับ โอเคครับนี่ก็คือ ความง่ายของการแลกของรางวัลนะครับ ทีนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งรายการนะครับที่เราจะทำการแลกนะครับนั่นก็คือส่วนลดเงินสดนั่นเองนะครับวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับร้านค้าท่านก็ติ๊กไปที่คำว่า ซี เอ นั่นเองนะครับนั่นคือ cash นะครับนั่นก็คือส่วนลดเงินสด ปึ๊บแต่เมื่อติ๊กมาแล้วเนี่ยซึ่งส่วนลดเงินสดเนี่ยมันไม่สามารถแลกได้เลย ส่วนลดเงินสดนะครับจะแลกได้ก็ต่อเมื่อต้องทำรายการซื้อสินค้าควบคู่ไปด้วยนะครับวิธีการทำการแลกส่วนลดเงินสดให้กับสมาชิกนะครับง่ายๆนะครับก็คือกลับไปที่หน้าซื้อสินค้านะครับโดยคลิกตามนี้นะครับคลิก นะครับจากนั้นนะครับเมื่อสมาชิกนะครับมีความประสงค์ที่จะซื้อสินค้าพร้อมกับใช้ส่วนลดเงินสดด้วยเนี่ยนะครับทีนี้ก็ทำการเลือก Product ที่สมาชิกจะซื้อนะครับเช่นผมยกตัวอย่างเช่น Top วัน นะครับ ติ๊กนะครับสมาชิกมีความประสงค์จะซื้อ จำนวนสิบกระสอบนะครับเราก็ติ๊กถูกไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ทำการติ๊ก แลกของรางวัลควบคู่ตามไปด้วยนะครับ คลิกอ่าทีนี้เนี่ยส่วนลดเงินสดก็จะปรากฏขึ้นนะครับว่าเราจะใช้ส่วนลดเงินสดเนี่ยเป็นมูลค่าเท่าใดนะครับโอเคเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องการส่วนลดเงินสดเนี่ยมูลค่า ห้า หนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็ทำการติ๊ก อ่าจำนวน หนึ่งรายการนะครับ เราก็ทำการคลิก นะครับ นะครับทีนี้เมนูต่างๆที่เราทำไปเมื่อกี้ก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับว่ามีการซื้อสินค้าเนี่ยเป็นจำนวนนะครับสิบกระสอบนะครับมีคะแนนสะสมเท่าไหร่นะครับแล้วทีนี้เนี่ย ก็จะมีไอ้ที่เป็นส่วนลดนะครับว่าส่วนลดมูลค่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งรายการเนี่ยใช้คะแนนสะสมไปอีกเท่าไหร่ นะครับจากนั้นก็ทำการทำรายการนะครับกดคลิกลงไป นะครับซึ่งส่วนลดเงินสดเนี่ยนะครับ สามารถรับได้ที่หน้าร้านเท่านั้น นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการใช้ควบคู่กันกับการซื้อสินค้านั่นเองซึ่งจะแตกต่างกับการแลกของรางวัล นะครับซึ่งเป็นไงครับการทำรายการของเราง่ายใช่ไหมฮะเมื่อตรวจสอบรายการถูกต้องแล้วนะครับเราก็คลิกไปที่ ทำรายการซื้อสินค้านั่นเองนะครับ อ่า ครับหลังจากคลิกทำรายการไปแล้วนะครับทีนี้มันก็มีความง่ายอีกอย่างหนึ่งเข้ามาเสริมให้ท่านนะครับจากเดิมเนี่ยที่มีการแลกของรางวัลเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเขียนลงบนตัวเอกสารที่ทาง ไอ ซี พี จัดเตรียมไว้ให้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับใบบันทึกการแลกรับของรางวัลเนี่ยเราทำให้ง่ายขึ้นกว่านั้นก็คือเราจะมีการ fill นะครับข้อมูล auto เนี่ยของสมาชิกที่มีการแลกให้เลยซึ่งอันเนี้ยเป็นความง่ายอย่างหนึ่งซึ่งท่านสามารถที่จะปริ้นนะครับตามไอคอนตรงนี้นะครับที่เมาส์เลื่อนไปเนี่ยสามารถปริ้นออกมาได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเขียนนะครับซึ่งในรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับก็จะระบุไปเลยว่าชื่อนามสกุลของสมาชิกรวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกนะครับรวมไปถึงรายการนะครับที่ได้ทำแลกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับจะขึ้นทุกครั้งหลังจากที่มีการคลิกแลกของรางวัลนะครับซึ่งเราซึ่งไม่ว่าจะเป็นการแลกของรางวัลหรือการแลกรับส่วนลดเงินสดก็ตามนะครับท่านจะได้รับเอกสารนี้ทุกครั้งนะครับแล้วก็ท่านสามารถปริ้นเอาออกมานะครับเพื่อให้สมาชิกเนี่ยทำการเซ็นรับทราบนะครับว่าได้มีการแลกไป นะครับ นี่นะครับนี่คือส่วนที่สมาชิกจะต้องลงลายมือชื่อนะครับรวมไปถึงนะครับตัวตัวแทนของร้านค้านะครับที่ต้องมีการลงลายมือชื่อเพื่อรับทราบเช่นกันนะครับมีสองส่วนด้วยกันนะครับตรงนี้ นะครับซึ่งตัว พี ดี เอฟ นี้เนี่ยนะครับเขาให้มาด้วยกันสาม Copy ด้วยกัน นะครับ ซึ่ง Copy ในแต่ละ Copy เนี่ยก็มีความหมายเหมือนกันนะครับก็มาดูที่ด้านล่างนี้นะครับว่าแผ่นแรกเนี่ยอันนี้เป็นต้นฉบับซึ่งจะต้องถูกจัดเก็บส่งกลับมาที่บริษัท นะครับแนบกับตัวที่ผมเคยพูดไปเมื่อตอนแรกนะครับว่ามีต้องมีแนบกับสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกด้วย นะครับส่วนที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ตัวสมาชิกนะครับจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อเอาไว้รับสินค้าหรือว่ายืนยันการรับสินค้านะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ร้านค้าเก็บเป็นสำเนาไว้เป็นหลักฐานนะครับตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่ออีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับตัว พี ดี เอฟ นะครับ ง่ายไหมล่ะครับสำหรับการแลกของรางวัลนะครับเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเราจะมี การเจาะลึกลงไปอีกนะครับเกี่ยวกับการใช้งานของระบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานหรืออยากจะติชมนะครับสำหรับการใช้งานตัว ไอ ซี พี Reward ดอท คอม ตัวใหม่นะครับก็สามารถติดต่อกันได้นะครับทางห้องแชทไลน์นะครับ Exclusive Member นะครับก็สามารถติดต่อพนักงานให้สามารถแอดตัวท่านนะครับเข้ามาพูดคุยถึงปัญหาการใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วมาติดตามกันต่อในตอนต่อไปสวัสดีครับ
ไอ ซี พี.